สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีคุณชนะค่ะ
สวัสดีครับคุณชิสา
ได้เวลามากันให้สะบัดกับเราสองคนในคู่กัดสะบัด
คู่กัดสะบัดข่าวเผลอแป๊บเดียวเดินทางเข้าสู่วันศุกร์ที่
24 มิถุนายนแล้ว
เฮ้ยมันก็ใกล้จะสิ้นเดือนอีกแล้วเด้
ใกล้สิ้นเดือนแล้วก็ครึ่งปีแล้วคุณชนะ
โอ้เดินทางมาเร็วจริงๆนะเวลาเอาคุณผู้ชมฮะมาเจอกับเราในวันนี้เรื่องราวข่าวสารก็มีให้ได้ติดตามแหละแต่อยากจะได้ข้อความไลน์จากคุณผู้ชมก็บอกกันมาหน่อยสิก็ครึ่งปีแล้วนะจะครึ่งปีแล้วนะ
ใช่ ค่ะ
เฮ้ยอะไรที่ตั้งใจว่าจะทำทำเสร็จยัง
ได้เริ่มหรือยัง อยากจะทำอะไรคิดโปรเจกต์อะไรเริ่มไปถึงไหนแล้ว
นั่นไง
ทบทวนตัวเองนิดนึงก่อนจะก้าวเข้าสู่ช่วงปีหลังครึ่งปีหลังเนาะ
ดีครับ ถูกต้อง อ่ะแน่นอนฮะในวันนี้นะครับเรื่องราวอย่างเดียวไม่พอยังมีเรื่องของวาระแห่งชาติที่อยากจะให้คุณผู้ชมนะติดตามพวกเราไทยรัฐทีวี
นี่ เย้
พลาดไม่ได้จริงๆนะครับไทยรัฐทีวีให้คุณได้เชียร์วาระแห่งชาติกันอย่างต่อเนื่องกับศึกราชันซุปเปอร์ฟลาย WBC พี่แหลมศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นนักชกขวัญใจชาวไทยจะกลับมาทวงเข็มขัดแชมป์โลกอีกครั้งกับเจสซี่โรดริเกซครับ
ใช่แล้วค่ะเตรียมลุ้นกันให้ดีนะคะถ่ายทอดสดเช้าวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้แล้วค่ะ26 มิถุนายนเวลา 9:30 น.จากเทคพอร์ตอารีนาเมืองซานอันโตนิโอรัฐเท็กซัสสหรัฐอเมริกาค่ะ
ครับ
ติดตามชมกันได้นะคะทางไทยรัฐทีวีช่อง
ติดตามกันด้วย
32 รวมถึงช่องทางออนไลน์นั่นก็คือไทยรัฐสปอร์ตนะคะและ YouTube ไทยรัฐด้วยค่ะ
ครับ ช่วงนี้นะครับไปดูกันหน่อยว่าเรื่องราวข่าวสารของเราเนี่ยมันมีเยอะแยะมากมายมีเรื่องอะไรบ้างนั้นดูเลยในช่วงของสะบัดข่าวเด็ด
สะบัดข่าวเด็ด
โอ้ยเรื่องราวร้อนๆบนท้องถนนอีกแล้วขับรถปาดกันไปปาดกันมาจนเกิดการเฉี่ยวชนก่อนที่จะกลายเป็นวางมวยกลางถนน
ที่พัทลุงสาวผวาขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกมาซื้อของแล้วมีชายกระโดดออกมาจากข้างทางดักหน้ารถหวังชิงทรัพย์เรื่องราวเป็นอย่างไรต้องติดตาม
ที่ประจวบคีรีขันธ์ครับมีคนร้ายควงปืนเข้ามาจี้พนักงานกลางปั๊มน้ำมันเรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดๆได้
คู่กัดสะบัดข่าว
คู่กัดสะบัดข่าว กลับมาในเบรกนี้อัปเดตกันหน่อยหลายคนยังสงสัยสรุป จะใส่หรือจะถอดดีหน้ากากอนามัยเนี่ย
เขาจะให้ถอดแล้วนะคุณชนะ
เห็นบอกว่าวันที่1ใช่ไหม
ต้นเดือนกรกฎาคม
แต่อย่างนี้ไม่ต้องรอแล้วเพราะตอนนี้ล่าสุดนะครับราชกิจจานุเบกษาเขาได้ประกาศผ่อนคลายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ ใช่
เนี่ยฮะผมไปดูในเว็บไซต์เลยนะเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาออกข้อกำหนดตามความในมาตรา 9 แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพุทธศักราช 2548 ฉบับที่ 46 ระบุออกมาว่าในสถานการณ์การระบาดของโควิด
ค่ะ
-19 ในปัจจุบันได้คลี่คลายและมีแนวโน้มไปในทางที่ดีขึ้นผู้ป่วยและผู้เสียชีวิตจากโรคดังกล่าวเนี่ยลดลงเป็นลำดับ
ใช่แล้วค่ะก็เลยมีการผ่อนปรนให้ประชาชนและผู้ประกอบการได้ดำรงชีวิตและดำเนินกิจกรรมแบบใกล้เคียงกับปกติรวมถึงยังผ่อนคลายข้อจำกัดเรื่องการเดินทางระหว่างประเทศให้มันสอดคล้องกับนโยบายเปิดประเทศของรัฐบาลด้วย
ครับ
แล้วก็มีแผนที่จะเตรียมความพร้อมเปลี่ยนผ่านเข้าสู่ระยะ post pandemic นะคะก็คือเรื่องของแบบว่าไม่มีโรคระบาดที่อันตรายและเดี๋ยวจะประกาศให้โควิดเนี่ยเป็นโรคติดต่อทั่วไปแล้วด้วย
มันมีหลายข้อที่น่าสนใจแต่หนึ่งในข้อนั้นเนี่ยก็คือที่ทำได้เลยนะไม่ต้องรอกำหนดเดิมก็คือ1กรกฎาคมนั้นน่ะก็คือการผ่อนคลายให้ถอดหน้ากากอนามัยทั่วราชอาณาจักรได้แล้วประชาชนทั่วไปฮะสามารถปฏิบัติโดยความสมัครใจ
ค่ะ อยากถอดก็ได้ไม่ถอดก็ไม่ว่ากัน
แต่อย่างนี้ฮะ ให้พิจารณาตามความเสี่ยงไง
ค่ะ
อย่างเช่นเมื่ออยู่ร่วมกับคนอื่นในสถานที่ที่แออัด มีการรวมกลุ่มของคนจำนวนมากไม่สามารถเว้นระยะห่างกันได้ไอเนี้ยบางทีเราก็ต้องมานั่งถามตัวเองนะ
ค่ะ
ว่าควรจะใส่ไหม
หรอ
ถ้าถามผม
ค่ะ
ถ้าอยู่ในที่แออัด ใส่เถอะครับนะเพื่อความปลอดภัยเนาะแต่อย่างนี้ก็ไม่ได้บังคับกันแล้วล่ะในตอนนี้นะครับเอาล่ะ
ใช่ ถูก ค่ะ ก็ดูตามสถานการณ์นะคะ
ก็ต้องดูว่าเอ๊ะมันเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนแต่ยังไงถ้าหากว่าอยู่ใกล้หรือว่ามีความเสี่ยงกับคนที่เป็นโรคโควิด -19 ไอ้อย่างเงี้ยใส่ไว้ก่อนดีกว่า
ค่ะ หรือว่ากลุ่ม608คือผู้สูงอายุ60ปีขึ้นไปและ8กลุ่มเสี่ยงต่างๆเกี่ยวกับคนที่มีปัญหาโรคทางเดินหายใจควรจะใส่ไว้หน่อยแล้วกันนะคะเพื่อป้องกันตัวเองเนี่ยที่จะไปรับเชื้อหรือป้องกันเชื้อของตัวเองที่ไม่รู้ตัวกระจายสู่คนอื่นนะคะดิฉันว่าเดี๋ยวนี้หลายคนก็ใส่หน้ากากอนามัยจนชินแล้วอะถ้าไม่จำเป็นก็ไม่อยากถอดเหมือนกันถูกไหมคะ
ครับ ใช่อ่ะอย่างนี้ให้ดูเรื่องของความจำเป็นแล้วก็ลองพินิจพิจารณากันดูว่าเสี่ยงมากน้อยแค่ไหน
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเราจะพักกันอีกแป๊บเดียวนะฮะช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ
มาค่ะได้เวลามาสนุกสนานพูดคุยกันต่อในคู่กัดสะบัดข่าว
ครับ
วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปจับตุ๊กแกกันต่อ
อุ้ยไม่ไปได้ไม่กลัว
เมื่อวานจูด้งเขายังไปพาไปจับอยู่เลยยังไม่จบอย่าเพิ่งทำใจดีๆไปดูกันต่อ
ผมกลัว แต่จูด้งจะพาไปใช่ไหม
เดี๋ยวจูด้งพาไปค่ะงั้นไปพร้อมกันเลยค่ะในช่วงของ
สะบัดทั่วไทย
สะบัดทั่วไทย
สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณชิสาคุณชนะตอนที่แล้วผมพาไปดูอาชีพแปลกชวนขนลุกอย่างการรับซื้อตุ๊กแกที่เรียกได้ว่าเงินนี่สะพัดไม่ใช่เล่นทั้งพรานล่าตุ๊กแกและคนรับซื้อตุ๊กแกอย่างพี่เล็กแต่เรื่องของตุ๊กแกยังไม่จบวันนี้ผมจะพาไปดูฟาร์มเลี้ยงตุ๊กแกของพี่เล็กกันครับ
เป็นไงมาไงถึงเลี้ยงตุ๊กแกฮะเนี่ย
มันเป็นอาชีพที่ไม่มีใครทำครับ
มีประมาณกี่ตัวครับพี่เล็กครับ
ประมาณ 2,000 กว่าตัวครับ หรือเกือบ 3,000 นี่แหละครับ
โอ้เห็นแบบนี้แล้วอยากดูข้างในแล้วคุณผู้ชมครับพี่เล็กพาผมไปหน่อยฮะ ตุ๊กแกในเนี่ยครับพี่เล็กเลี้ยงดูยังไงฮะ
เราก็ทำที่ให้มันซ่อนตัวไว้อยู่ข้างล่างครับผม พอตกตอนคืนมันก็จะมากินตามนี้ครับเราจะเปิดไฟมันล่อแมลงไว้แมลงก็จะมา
เอาละครับคุณผู้ชมครับระหว่างนี้คือนาทีชีวิตครับพี่เล็กเขาจะเอากระบอกนี้ออกมาครับ โอ้ย โอ้ยคุณผู้ชม สังเกตว่ามันมีตัวลอกคราบด้วยครับพี่เล็กครับ
ครับผมตัวมันจะใหญ่ขึ้นครับแล้วมันก็จะลอกคราบทีหนึ่ง
พอลอกแบบนี้แล้วสีเขาจะเปลี่ยนไหมครับพี่เล็กครับ
ก็สีเดิมครับผมสีเดิมครับผม
สีเดิม อย่างอายุอะครับพี่เล็กตุ๊กแกต้องอายุเท่าไหร่ถึงจะพร้อมที่จะขายครับหรือว่าคิดเป็นไซส์
ก็ ถ้าเริ่มแต่ไข่ก็ประมาณสัก5 เดือน6 เดือนครับผม
อีกหนึ่งเคล็ดลับในการเลี้ยงตุ๊กแกให้โตไวๆนั่นก็คือเรื่องของอาหารเสริมครับลองไปดูกันว่าพี่เล็กเขาเตรียมอะไรไว้ให้สัตว์เลี้ยงตัวโปรดกันบ้างครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมที่เห็นอยู่นี้คือจิ้งหรีดนะครับสำหรับไว้เป็นอาหารของเจ้าตุ๊กแกนะครับจิ้งหรีดในนี้เนี่ยเขากินอะไรครับเนี่ย
ก็เป็นหัวอาหารไก่ครับผมจิ้งหรีดกินเข้าไปแล้วก็ เราก็จะไปเลี้ยงตุ๊กแกอีกทีหนึ่ง แล้วก็เท่ากับว่าตุ๊กแกมันจะได้กินเป็นอาหารไก่ไปด้วย
นี่จิ้งหรีดเขาก็ผสมพันธุ์กันเองเลยแล้วก็ออกลูกออกหลานอะไรเอง
ใช่ครับ ใช่ครับผมใช่ครับเราก็จะมีถาดวางไข่ให้จิ้งหรีดครับผมมันวางไข่แล้วเราก็จะจับตัวพวกนี้ออกไปให้ตุ๊กแกครับผม
พี่เล็กอันนี้เป็นจิ้งหรีดพันธุ์อะไรฮะ
พันทองแดงครับผม
วันหนึ่งเราพี่เล็กจับไปกี่ตัวฮะสำหรับการเลี้ยงตุ๊กแก
ก็ประมาณ1 กิโลครับผม
เราให้ยังไงอะครับพี่เล็ก
ให้เราจะมาให้ตอนหัวค่ำครับผมเราก็จะปล่อยเลยเทมันก็อยู่ในนี้แหละครับพวกแมงเนี่ย
นี่ครับคุณผู้ชมอยากให้ดูอาหารเนี่ยเขากองรวมกันตรงนี้ตัวใหญ่ไปเลยคุณผู้ชม อยู่ใกล้ผมด้วยอะตุ๊กแกตัวใหญ่ๆแบบนี้นะครับพี่เล็กเขาบอกว่าถ้าขนาดถึง17 นิ้วใช่ไหมฮะขายได้เป็นล้านเลยนะครับ 1.2 ล้าน 1.5 ล้านเนี่ยมีให้เห็นแน่นอนครับ
โอ้โห ตุ๊กแกตัวละ 1.5 ล้าน ว้ายบ้านใครมีตุ๊กแกรีบไปส่องกันเลยนะครับ
พี่เล็กครับเห็นตุ๊กแกเยอะๆแบบนี้อันนี้จับขายยังไงอะฮะ
6 เดือนจับทีหนึ่งครับผมปีหนึ่งก็จับ2 ครั้งครับ
ระยะเวลา6 เดือนเนี่ยมีกี่ตัวฮะ
แต่ละข้อก็ต้องมี 2,000 ครับผม
อย่างน้อยก็ประมาณ 2,000
2,000 ตัว
2,000 คูณ 40 ก็เท่ากับ
ครับ
80,000 วันนี้ยังไงต้องขอบคุณพี่เล็กมากเลยนะครับ
ครับผ
ขอบคุณครับโอ้อย่าลืมติดตามกันนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ
มครับครับ ครับสวัสดีครับ
ไปแล้วครับ
แม่ได้ชมเรื่องราวของพี่เล็กทั้งการทำอาชีพรับซื้อตุ๊กแกและการทำฟาร์มตุ๊กแกแล้วก็ทำให้ผมเปลี่ยนมุมมองและความกลัวที่เคยมีต่อตุ๊กแกไปเลยนะครับและก็ถือได้ว่าเป็นอาชีพแปลกที่มีอยู่จริงและทำเงินได้จริงๆที่สะบัดทั่วไทยนำมาให้ชมกันครับส่วนครั้งหน้าจะพาไปไหนอย่าลืมติดตามกันนะครับ
โอ้โห
ตะแก่โอ้โห
แต่ตัวยาวๆใหญ่ๆนี่ขายได้เป็นล้านเลยเหรอ
ตัว17นิ้วบ้านไหนมีคะรีบไปขายกับพี่เขาเลย
ถ้ามีประมาณนี้นี่ไม่ใช่ตุ๊กแกแล้ว
อันนั้นคือ
โอ้ยตัวเงินตัวทองตัวน้อย
อย่าไปผิดตัวนะไม่ได้นะ
อ่ะ
เอายังไงก็ติดตามกับน้องจูด้งในสะบัดทั่วไทยอาทิตย์หน้านะคะ
มาดูเรื่องราวหัวร้อนบนท้องถนนปาดกันไปปาดกันมาเป็นเรื่องครับชนอย่างเดียวไม่พอลงมาวางมวยกันอีกครับ
เฮ้ยพี่ใจเย็น พี่ใจเย็นพี่เป็นไรนะครับ
นั่นคือรถกู
อ้าวนั่นเขาหนีเหรอ เฮ้ยพี่ใจเย็นพี่ใจเย็น
เตรียมหน่วยดี
พี่เอารถเข้าชิดซ้ายก่อนพี่
ตรงไอ้ขวาแล้วมึงดูมึงวิ่งขวา ข้างไหนมึงชนข้างไหน
เฮ้ยพี่ใจเย็น
วิ่งเลนขวาอยู่ แล้วมึงชนข้างไหน ผมวิ่งเลน
เขามาป่ะพี่
โอ้โห
โอ้ย
อ้าวสุดท้ายลงมาวางมวยกันแบบนี้คือเรื่องของเรื่องนะ ไม่ทันแล้ว
ค่ะ
วางมวยกันไปแล้วพักหนึ่ง
เออ
มีพลเมืองดีผ่านมาเจอพอดีก็เลยถ่ายคลิปนี้เอาไว้ในช่วงที่ชายเสื้อลายนะกำลังสาวหมัดใส่ผู้ชายเสื้อสีน้ำเงินล้มลุกคลุกคลานมาช่วงท้ายๆแล้วไง
ค่ะ
ผู้ชายฝ่ายเสื้อสีน้ำเงินเนี่ยได้แต่ปัดป้องไม่รู้ว่าลักษณะเหมือนสู้ไม่ไหวแล้ว
เออ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นวันที่ ในช่วง 4 ทุ่มครึ่งของเมื่อคืนก่อน
ค่ะ
ช่วงที่เกิดเนี่ยบริเวณที่เกิดเนี่ยก็คือก่อนถึงสี่แยกไฟแดงสุวินทวงศ์
ค่ะ
ฝั่งขาเข้ากรุงเทพ ตำบลศาลาแดงอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทราครับ
ใช่ค่ะนักข่าวเราเนี่ยไปถึงเหตุการณ์เห็นหยดเลือดเต็มไปหมดเลยอะ
โอ้โหนี่ไง
เลยไปสอบถามทั้งสองฝ่ายนะว่าสาเหตุเกิดจากอะไรก็บอกเกิดจากทั้งคู่ขับรถปาดหน้ากันไปมา
เออ
แล้วมาเฉี่ยวชนกันค่ะโดยฝ่ายที่ถูกต่อยจนหน้าปูดเนี่ยนะคะชื่อคุณธีรพลเสงเจริญอายุ29ปี
เออ ครับ
ขับรถ Honda Jazz สีเทาบอกว่าตัวเองเนี่ยถูกนายณัฐพลวัดเล็กอายุ35ปีที่ขี่ Honda Jazz สีดำปาดหน้าก่อนก็เลยแซงกลับเขาว่าอย่างนั้น
อ้าว แล้วทีนี้ยังไงต่อ
จากนั้นก็ปาดกันไปปาดกันมานึกว่าปาดหน้าเค้ก
โอ้ย
แต่มันไม่ได้ดีอย่างนั้นนะสิ
ครับ
ขับรถปาดกันเฉี่ยวกันแบบนี้ก็เลยทำให้เกิดเป็นอุบัติเหตุแล้วก็ลงมาต่อยกันนะเขาบอกว่าอะไรรู้ไหม
อะไรครับ
รถของตัวเองเนี่ยนายธีรพลเนี่ยนะคะเสียหลักชนขอบปูนข้างทางจนล้อแม็กแตกอ่ะ
อ่ะไอ้ช่วงนั้นเราก็ไม่ได้เห็นมาเห็นเอาอีกทีก็รถเกิดความเสียหายแล้วแล้วก็มีการชกต่อยกันแล้วส่วนนายณัฐพลคนขับแจ๊สสีดำบอกว่าตอนที่ตัวเขาเองอ่ะขับแซงรถของนายธีรพลขึ้นไปคู่กรณีของเขาก็แซงกลับมาแล้วก็เบรกไง
ค่ะ เออ นี่ไง
มาเบรกก่อนเขาบอกงั้นนะตัวเขาเองก็โมโหก็เลยแซงกลับไปอีกครั้งแล้วเปิดกระจกตะโกนให้
ค่ะ อืม
นายธีรพลจอดรถแน่จริงจอดรถลงมาลักษณะแบบนี้อีกฝ่ายเขาก็ไม่ยอมอ่ะแต่สุดท้ายต้องลงแล้วล่ะเพราะรถมันสะกิดกันมันเฉี่ยวกัน
เออ เออ
มันเกิดอุบัติเหตุแล้วไงแล้วพอ เกิดอุบัติเหตุลงมาก็อย่างที่เห็นอะ
นี่แหละค่ะโมโหกันทั้งคู่ภายหลังตำรวจสภ.บางน้ำเปรี้ยวก็มาตรวจสอบรถทั้งสองคันนะคะปรากฏว่านายณัฐพลได้เอาของบางสิ่งบางอย่างไปซ่อนไว้
อุ้ยนี่ไง ทั้งปืนทั้งกระสุน
นี่เลยซ่อนไว้ที่ไหนที่ฐานกระถางต้นไม้หน้าบ้านตรงจุดเกิดเหตุคุณตำรวจไปตรวจสอบเป็นกระสุนปืน5นัดนะคะแล้วก็ปืนขนาด.38ซุกซ่อนอยู่
โอ้โห
แต่ว่าหลังจากนั้นนายณัฐพลขับรถหนีไปอย่างไวเลยค่ะ
เอาเหรอความคืบหน้าล่าสุดเช้านี้นะครับตำรวจลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุอีกครั้งแล้วก็ไปดูจุดที่พบปืนของนายณัฐพลด้วย ขณะที่ตัวคุณพ่อคุณแม่ของนายธีรพลผู้ที่ได้รับบาดเจ็บโดนต่อยจนตาปูดนั่นน่ะ ก็ให้ปากคำกับตำรวจ โดยนางอมรผู้เป็นแม่บอกว่าเมื่อคืนลูกชายโทรมากลางดึกเลยร้องขอความช่วยเหลือว่าถูกปืนข่มขู่แล้วก็โดนซ้อมตัวเธอก็สอบถามลูกชายยืนยันว่าไม่เคยรู้จักกับคู่กรณีแต่สาเหตุน่าจะเกิดจากการที่ขับปาดกันไปปาดกันมา
ค่ะส่วนตอนนี้นายธีรพลผู้บาดเจ็บยังคงรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะยังพูดไม่ค่อยดียังพูดไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เนื่องจากปากฉีกฟันหักและใบหน้าบวมปูด
นี่ ครับ
ก็เลยอยากจะให้คู่กรณีออกมารับผิดชอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน่อยค่ะ
หนูโดนซ้อมมันเอาปืนจ่อหัวหนูอยู่เนี่ยหมอบอกว่าฟันต้องทำเยอะเลยฟันหักแต่ว่ารากฟันยังอยู่ค่ะสองซี่ แล้วก็ยังไม่ได้เช็คกระดูกเล็กกระดูกน้อยตรงนี้ว่ามีร้าวมีแตกหรือเปล่าเนื้อข้างในค่ะ มันฉีก ก็ต้องหาหมอแบบหมอเหมือนหมอศัลยกรรมมาเย็บ
อ้าวตอนนี้นะครับตำรวจระบุว่ารู้แล้วว่าคนที่ขับรถ หนีไปน่ะ
ค่ะ
อยู่ตรงไหน หลังจากนี้ทำการเรียกพยานที่อยู่ในเหตุการณ์มาสอบปากคำให้แล้วเสร็จอีกครั้งเพื่อทำการขออนุมัติออกหมายจับเลยนะหากว่ายังไม่มามอบตัวเนี่ยนะฮะเดี๋ยวก็จะต้องเจอแน่ๆกับหมายจับส่วนความผิดที่ชัดเจนก็คือการพกพาอาวุธปืนและเครื่องกระสุนไปในทางสาธารณะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง กระทง
ค่ะ
ที่แยกกันออกมากับเรื่องของการขับรถนะ
โอ้โห
แล้วเรื่องการทำร้ายร่างกายอีกอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกระทงอีก
ก็ ถ้านับข้อหาเราอาจจะได้เยอะก็ได้ค่ะเพราะฉะนั้นก็คือเอามาเล่าสู่กันฟังเพื่อเตือนหรือเป็นอุทาหรณ์กันด้วยนะ
ครับ
ส่วนกรณีนี้ก็น่าตกใจเพราะว่าผู้หญิงคนหนึ่งเธอขับรถอยู่ดีๆเธอบอกว่าเจอผู้ชายคนหนึ่งคุ้นหน้ามากเลย
นะ
กระโดดมาขวางทางเธอหวังจะชิงทรัพย์แต่สุดท้ายคนบ้านเดียวกันนี่นา
ตามจริงมันไปได้ดีว่าต้นเรื่องนี้
เอาเกือบแล้วนะ
ค่อยๆเล่าแล้วกันใครเป็นใครนะ ไปดู ฝ่ายผู้ชายเสื้อสีฟ้าก่อนเป็นสามีของผู้เสียหายนะ
ครับ นั่น
กำลังจะเข้าไปทำร้ายนายผู้ชายที่ใส่เสื้อสีขาวชื่อว่านายทวัฒน์ขุนเต่าอายุ30ปีเรียกได้ว่าเป็นผู้ก่อเหตุที่ออกมาทำให้ผู้หญิงที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์มาเนี่ยตกอกตกใจเหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงกลางคืนน่ะนะคะ
เสื้อขาวคนเนี้ย โอ้ อืม ครับ
ในหมู่บ้านชุมชนดอนรุนตำบลคูหาสวรรค์อำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงค่ะคุณชนะ
ไปพูดคุยกับผู้เสียหายนะคุยกับนางสิริวัล ภูลมุสิกอายุ33ปีเธอเล่าว่าขณะนั้นขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกมาจากบ้านเพื่อไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อ
ค่ะ
พอมาถึงจุดเกิดเหตุครับชะลอรถก่อนจะเลี้ยวออกจากซอยตรงบ้านนี่แหละไปสู่ถนนสายหลัก
ค่ะ
อยู่ๆผู้ก่อเหตุวิ่งพุ่งออกมาจากข้างทาง
เออ
พร้อมกระโดดดักหน้ารถมอเตอร์ไซค์เพื่อจะชิงทรัพย์
ค่ะ
ด้วยความตกใจไงครับเธอกรี๊ดลั่นเลยครับแต่พอหันมามองหน้าผู้ก่อเหตุเอ้า
เออ
คนบ้านเดียวกันคนในพื้นที่
เออ ค่ะ
จากนั้นผู้ก่อเหตุก็วิ่งหนีไปตัวเธอครับ รีบกลับบ้านไปบอกสามีว่าไปเจอคนนี้คนนี้คนนี้มาทำแบบนี้
ค่ะ เออ
กระทั่งก็ช่วยกันขับรถออกตามหาแล้วก็เจอตัวผู้ก่อเหตุเดินอยู่ข้างทางอ่ะ
ค่ะ
โอ้โหพอเจอคนเป็นสามีนะ
เป็นห่วงภรรยาไง
แล้วก็โมโหด้วยไง
เออ
พุ่งเข้าไปคุมตัวแล้วกอดรัดฟัดเหวี่ยงแล้วเนี่ย เหมือนจะพุ่งเข้าไปต่อยแล้วด้วยตอนที่เราเห็นในภาพอะ
ก็สู้กันนะคะ
ครับ
จะมาเจอ
อ่า
กองไปทำเสร็จอยู่ในวิ่งออกมาเลยวิ่งออกมาถึงมาลักเลยถึงก็ตำบันเนียตำอยู่บันเนียคือหน้ารถบันนี้เลยนี่มันก็ถึงบอกว่าตั้งเดียวถ้าเห็นว่าเป็นคือได้จำหน้าได้ว่าเป็นแฟนของปีก็
ครับ
มันก็เลยวิ่งเลยวิ่งออกนู่นถึงตอนที่ว่ามันวีดคือวีดหลันมาเลยบอกตั้งเดียวมีคนเปิดตัวออกมาเลย
อ่า
เออ
วีดลั่นบานเลย
กรีดด้านบ้านเลยเปิดประตูกันมาดูเลย
พักเดียวมีคนเปิดตู้มาแล้ว
เออดีมาก
มีคนเปิดประตูออกมาดู
เออเนี่ยเธอก็ตกอกตกใจแล้วสุดท้ายเนี่ยนายคนนี้ค่ะคุณผู้ชมนายธวัฒน์ขุนเต่าผู้ก่อเหตุก็นั่งรอให้การกับตำรวจสภาพใบหน้าก็อย่างที่เห็นก็มีบาดแผลฟกช้ำนิดนึงมีรอยแตกนั่นนะนิดนึงนะคะ
นี่ ครับ
ผู้ก่อเหตุปฏิเสธว่าเขาไม่ได้ทำเขาไม่รู้เรื่องไม่ได้ปล้นอะไรเลย
ฮะ
เมียกูเนี่ยป้าเมียกูมาจี้ตัวมึง ครับรู้แล้วผมก็รู้แล้ว
ถึงไปลักรถเขาจริงไหม
ไม่อย่าลักมันลักมันปล้นมันปล้น
อีปล้นเขาจริงไหมเหรอ
มาที่ไหนผมมาแต่บนผมเดินมาแต่บนนี่ครับ
อ้าวปฏิเสธบอกผมไม่ได้ทำทีไม่ได้ทำที
ผมว่า ไม่ได้ทำทีเดียว
ไม่ได้ทำทีก็คือไม่ได้ทำนี่
ไม่ได้ทำผมไม่ได้ไปปล้นอะไรทั้งนั้นอะแม้ผู้ก่อเหตุจะอ้างว่าไม่ได้ทำนะแต่เจ้าทุกข์เนี่ยเขายืนยันว่าคนนี้แหละคนนี้พยายามที่จะชิงทรัพย์เขาตำรวจก็เลยคุมตัวผู้ก่อเหตุไปสอบปากคำเพิ่มเติมโดยละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะ
นี่ครับ
เบื้องต้นแจ้งข้อหาพยายามชิงทรัพย์แล้วก็จะต้องตรวจปัสสาวะดูอีกทีว่ามีสารเสพติดหรือเปล่าถ้ามีแล้วก็เรื่องยาวนะคะ
ครับ
ส่งเข้าบำบัดต่อไปแล้วอาจจะโดนอีกข้อหาด้วย
ไปดูเหตุจี้ชิงทรัพย์กันบ้างเหตุเกิดในปั๊มน้ำมันครับคุณผู้ชมครับที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ช่วงกลางดึกคนร้ายบุกมาหวังจะจี้ชิงทรัพย์ครับ คุณผู้ชมดูภาพไปนะฮะภาพจากกล้องวงจรปิดในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งริมถนนเพชรเกษมขาขึ้นกรุงเทพนะครับอยู่ในเขตอำเภอทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์จะเห็นว่าคนร้ายเนี่ยขี่รถมอเตอร์ไซค์มาที่ปั๊ม แล้วลงจากรถลงมาเนี่ยแล้วไปตรงที่เขานั่งอยู่ของพนักงานสาวคนนั้นน่ะ
ค่ะ
แล้วชักปืนออกมาขู่ครับ แต่พนักงาน คนนั้นก็วิ่งหนีไปคนร้ายเห็นท่าไม่ดีแล้วเพราะพนักงานวิ่งหนีไปเดี๋ยวจะไปฟ้องใครเข้า
เออ
เดี๋ยวจะไปแจ้งอะไรใครก็เลยรีบกลับมาที่รถแล้วก็บิดมอเตอร์ไซค์หนีไปเลย
เออ
โอ้โหคุณผู้ชมครับในจังหวะนั้นน่ะเป็นจังหวะที่แฟนหนุ่มของผู้หญิงที่เป็นพนักงานน่ะที่เขาวิ่งหนีไปเห็นเข้าพอดีไง
ค่ะ เออ ค่ะ
เลยเข้าไปช่วยนะฮะโอ้โหแล้วยังไงต่อล่ะ
เนี่ยยกน้ำที่เป็นแพ็คเนี่ยทุ่มใส่คนร้าย
ทุ่มใส่เลยแต่ยังไงซะ
ค่ะ
คนร้ายก็หนีทันอยู่ดี
หลังเกิดเหตุตำรวจสภ.ทับสแกไปตรวจสอบที่ปั๊มน้ำมันนี่แหละและได้พูดคุยสอบสวนนางสาวสุภาสินีสังทองอายุ
ครับ
29 ปีเขาเป็นเสมียนปั๊มน้ำมันนะ
ครับ
แล้วก็ไปพูดคุยกับนายชโยธิตศรีทองคำอายุ 28 ปีแฟนหนุ่มของเธอ
อืม
นายชโยธิตฝ่ายชายนี่นะเล่าว่าตอนนั้นกำลังนอนอยู่ในรถ
อืม
ได้ยินเสียงรถจักรยานยนต์ขี่มาก็แหมท่อเสียงดังไง
อ่า ปัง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 
ตื่นขึ้นมาดูซิมีอะไรเกิดขึ้นใครขับรถมา
ครับ อืม
จากนั้นก็เห็นคนร้ายนี่แหละกำลังจี้แฟนตัวเอง
โอ้
เขาก็เลยรีบวิ่งไปช่วยแต่จังหวะนั้นคนร้ายเห็นพอดีก็เลยวิ่งกลับมาที่รถ
นี่ เออ
ตัวเขาก็เลย พยายามปกป้องใช่ไหมทุ่มน้ำแพ็คใส่เลยนะคะแต่คนร้ายก็ขับไปได้
เออ นี่คว้าออกมาแล้วเห็นไหม แล้วก็เอาปืนเก็บกำลังจะกลับไปที่รถแล้วนี่จะหนีไปไหน
นี่ ทุ่มใส่หลังเลยค่ะแต่คนร้าย
เออ
ขับรถมุ่งหน้าไปทางทิศใต้อะค่ะ
เออ
แล้วจากนั้นนะตัวของคุณชโยธิตก็ขับรถกระบะตามคนร้ายไป
อืมอ่ะ
ปรากฏว่า
ยังไง
รถของคนร้ายเนี่ยไปพลิกคว่ำนะคะเนี่ยค่ะสภาพรถโอ้โห
อ๋อเหรอ เป็นแบบนี้
นะซึ่งจุดที่พลิกคว่ำอยู่ห่างจากปั๊มน้ำมันประมาณ4 กิโลเมตรในพื้นที่อำเภอบางสะพาน
อ่ะ
ทางผู้เสียหายก็เลยยังไง
เจ้าตัวก็แจ้งเจ้าหน้าที่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ให้มาจับกลุ่มก็จับได้นะฮะคนร้ายก็คือนายสมเกียรติเกาะแก้วอายุ46ปี
ค่ะ
จับได้พร้อมกับปืนครับปืนบีบีกันฮะจำนวนหนึ่งกระบอกก็คาดว่าจะเป็นปืนที่ใช้ก่อเหตุนั่นแหละ เจ้าหน้าที่นะฮะจึงส่งตัวไปที่โรงพยาบาลบางสะพานก่อนไปรักษาตัวก่อนเพราะว่ารถมอเตอร์ไซค์ล้มถูกไหม
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวจะแจ้งข้อหากับคนร้ายต่อไปนะครับก็คาดว่าเป็นคนร้ายที่เคยก่อเหตุจี้ชิงทรัพย์ที่ร้านสะดวกซื้อในพื้นที่อำเภอบางสะพานเมื่อกลางดึกของวันจันทร์ต้นอาทิตย์ที่ผ่านมา
โอ
แสดงว่าเคย้ก่อเหตุมาแล้วเขาว่าอย่างนั้นนะตำรวจเป็นคนบอกเองนะ
ใช่ ค่ะ
สุดท้ายจับได้สักทีก็ถือว่าดีแล้วล่ะภัยสังคมนะแบบนี้
เฮ้ยถอนหายใจหน่อยมีแต่เรื่องวุ่นวายในสังคม
จริง
นะแต่ว่าคนทำมาหากินก็ยังมีคนที่เขาตั้งใจอย่างพิมพ์ริพายขายทุกอย่าง
โอ้เขาก็ตั้งใจทำงานของเขา
คนนี้ก็ตั้งใจทำมาหากินแต่ก็ไม่ไหวจะเป็นประเด็นเป็นกระแสอีกแล้ว
โอ้แต่ ก็มีกระแสบ่อยเหมือนกัน
ขยับตัวนิดหน่อยเป็นกระแสอย่างล่าสุดขายบัตรชมฟุตบอลใช่ไหม
โอ้ ศึกแดงเดือดที่จะจัดขึ้นในประเทศไทย
ลิเวอร์พูลกับแมนยู
นี่
แล้วที่เห็นกองอยู่ข้างหน้าไม่ใช่ปึกเงินนะคะ
มันคือ
มันคือบัตรค่ะบัตรเข้าชมฟุตบอลแถมพ่วงด้วยบัตรซ้อมคอนเสิร์ตแจ็คสันหวังด้วยแล้วมาเป็นปึกๆแบบนี้เกิดคำถามสิคะว่าเอาบัตรมาจากไหน
โอ้ อ๋อ
ซื้อได้เหรอบัตรเยอะขนาดนี้เขามีจำกัดไม่ใช่เหรอมีคำถามมากมาย
ครับ
งั้นย้อนไปฟังคลิปขณะที่พิมรี่พายไลฟ์กันหน่อยค่ะ
ครับ
แจ็คสันหวังอยู่ไหน แจ็คสันหวัง ว้ายออกมาแล้วว้าย
แบบนี้ครับโรนัลโดมาเลือกที่บรูโน่
มาแล้ว
โอ้เป็น3-2ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนำอีกครั้งหนึ่งครับ โอ้โหอะไรนี่ครับประตูในเกมนี้
ลีเวอร์มาลีเวอร์มาลีเวอร์ก็เข้า
ปล่อยให้ครับเตียโก้ก็มาทางซ้ายใหม่เน้นเจาะทางวานบิสก้าเลยครับวันนี้แล้วดูครับเตียโก้
สวนทันทีภายใน2 นาทีครับผมเอาบอลลงจากมือโกลสวนเลย
ในกรอบดีดมาแล้วซัดเลยครับโอ้โห1-0ครับมาจุดพบแล้วเป็นดิโก้
แมนยูครับแมนยูร้องเพลงเชียร์ครับแมนยูร้องเพลงเชียร์สวนครับ ฟังนะ350 ล้านบวกอีก50 ล้าน400 ล้านพิมลี่ให้เพื่อน เดี๋ยวพิมลี่ จะลดให้เพื่อน จะขาดทุนให้เพื่อน มากกว่า50 ล้าน 20,000 บวกกับบัตรซ้อม 25,000 ซึ่งความเป็นจริงแล้วขายได้ถึง 30,000 ขายแค่ 15,000 บาทค่ะ โอ้ย โอ้ย พิมพ์จะนำเลขที่ออเดอร์ของเพื่อนที่ซื้อ มาจับฉลากไปทานข้าวกับแจ็คสันหวัง1มื้อจ้ะ ทานข้าวกูไม่ได้แกงนะไม่ใช่ทานกันแบบว่า ไม่ได้ทานกันแบบว่านั่งข้าวแล้วก็มองรูปนะไม่ใช่นะ กินข้าวดินเนอร์กับคุณแจ็คสันหวังมีกูมีเพื่อนแล้วก็มีแจ็คสันนั่งกินข้าวอันนั้น ขายก็ขาย ขอบัตรอาบน้ำสักใบอุ้ยสกปรก โสโครก ไม่ต้องนะเพื่อนไม่ต้องดราม่านะเพราะว่า ดราม่าไปเลย <laughs> บายบายจ้าเดี๋ยวขอ
อ้าวก็ดราม่าสิงานนี้
อำเป็นสไตล์เขานะผมว่านะ
ฝั่งล่างนะเพื่อนฝั่งล่างเป็น
ค่ะ ยิ่งใหญ่จริงจัดใหญ่จริงจะขายอะไรทั้งทีแม่มันตื่นตาตื่น
เออ
ปีศาจแดงแมนเช
ใจ
จริง
สเตอร์ยูไนเต็ด
แม่ค้าสาวสวยปากแซ่บคนนี้พิมรี่พายได้
ครับ
เขามากันขนาดนี้
ไลฟ์สดนะคะในช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาเธอเอาบัตรชมฟุตบอลศึก
อืม
แม่งานเขาลงทุนไปพ่องานเขา
แดงเดือด 20,000ใบ
อืม
ลงทุนไป
ทุ่มเงินซื้อกว่า 400 ล้านบาทมา
หลายพันล้าน
เธอว่างั้นนะ
พิมลี่ก็ไปแจมกับเขาด้วย 350
ไลฟ์ขาย
อืม
ล้านไม่ต้องทุนที่แล้วเขาหรอกซื้อตั๋วมางั้นน่ะ
แล้วก็ประกาศขายลดราคาแบบโอ้โหกระหน่ำ
ซื้อตั๋วมา 350 ล้าน
summer sale
อืม
ไม่พอเพียงเท่านั้นค่ะใครที่ซื้อบัตรของเธอนะเธอบอกยังจะได้บัตรเข้าชมการฝึกซ้อม
ก็ซื้อ 20,000มา 10,000ใบ
ของทั้งสองทีมด้วย
อ่า
รวมถึงการซ้อมคอนเสิร์ตของแจ็คสันหวังศิลปินชื่อดังจากบอยแบนด์เกาหลีใต้ GOT7
ครับ
เขาจะมาแสดงโชว์ในการแข่งขันครั้งนี้ด้วยเธอบอกไม่แค่นั้นอีก
ยังไง
ยังมีสิทธิ์ลุ้นไปนั่งกินข้าวกับนักเตะซุปตาทั้งสองทีมพร้อมกับศิลปินตัวเป็นๆเธอโปรโมทอย่างนั้นเลย
อันนั้นคือสิ่งที่เธอบอกในไลฟ์สดของเธอนะ ราคาล่ะราคาบัตรเป็นยังไง
ค่ะ
ราคาบัตรเนี่ยจริงๆมัน 20,000 ใช่ไหมแต่พิมรี่พายขายในราคาแค่
ใช่
15,000
ลดไปตั้ง 5,000 อ่ะ
ซื้อบัตรราคา 20,000 บาท มีจำนวน 10,000 ใบ
ค่ะ
ส่วนบัตรราคา 15,000 บาทพิมรี่ พายขายในราคา 11,000 บาท
ลดไป 4,000
เฮ้ยซึ่งบัตรราคา 15,000 บาทมีจำนวน 10,000 ใบ
ค่ะ
ว่าอย่างนั้นเลยถือว่ามีหลายใบเลยนะ
เธอมีเยอะก็รวมแล้ว 20,000 ใบอ่ะ
อ่ะทุกบัตรครับเขาบอกว่ามีชื่อพิมรี่พายเนี่ยเป็นผู้ซื้อมาด้วยนะ
บัตรแจ็คสันอยู่ข้างบนนะคะ บัตรแจ็คสันอยู่ข้างบนนะคะ
แล้วนอกจากนี้พิมรี่พายยังบอกในไลฟ์อีกว่าลูกค้าคนไหนที่ซื้อบัตรกับเธอ
มึงอะสิอุบาท
ค่ะ
เธอจะจับสลากเพื่อหาผู้โชคดีไปทานข้าวกับแจ็คสันหวังและนักเตะแมนยูและลิเวอร์พูลเ
ขายของ มานั่งด่าเขาปัญญาอ่อน
เธอบอกแบบนั้นแล้วเธอก็บอกว่าโอ๊ยไม่ต้องกลัวดราม่าไปเลย
ธอบอกแบบนั้น โอ้ย
ก็ดราม่าจริงๆ
จริงๆ
โดยเฉพาะ Twitter ร้อนระอุสุดๆค่ะคนแห่ติดแฮชแท็กพิมรี่พายขึ้นเทรนด์ Twitter อันดับ1นะส่วนอันดับ2ก็โพเทคแจ็คสันหวัง
เออ อืม เออ
ชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์กันตั้งประเด็นกันมากมายสรุปมา
ยังไง
ข้อ1คือซื้อบัตรจำนวนเยอะได้ยังไง
ก็มันจำกัดใช่ไหม
ใช่ก็คือ1คน4ใบนะคะแล้วก็ข้อ2คือถ้าสังเกตที่บัตรจะมีข้อความว่าบัตรฟรีห้ามจำหน่าย
อ๋อเหรอ
ประเด็นนี้พิมรี่พายชี้แจงว่าบัตรที่เห็นเป็นบัตรในวันซ้อม อีกข้อหนึ่งที่คนสงสัยกันมากก็คือการที่จะพาศิลปินชื่อดังและนักเตะมาทานข้าวได้ด้วยเนี่ยมันง่ายขนาดนั้นเหรอคะคุณ
อ๋อ เออ เอาคุณผู้ชมครับงานนี้เขาบอกว่าเผือกร้อนไปอยู่ที่ผู้จัดนั่นแหละ
ว่าไง
ผู้จัดแมตช์แดงเดือดในเมืองไทยคุณวินิตเลิศรัตนชัยผู้บริหารบริษัท Fresh Air Festival จำกัดออกมาชี้แจงนะประเด็นแรกบัตรในส่วนที่พิมรี่พายนำไปขายเป็นบัตรโควต้าของทั้งแมนยูและลิเวอร์พูลซึ่งเป็นบัตรที่กันเอาไว้ให้ทีมนำไปขายให้กับแฟนบอลจากต่างประเทศ
ค่ะ ค่ะ
บัตรส่วนนี้จึงไม่ได้ถูกขายในระบบไทยทิคเก็ตเมเจอร์ตั้งแต่แรกเนื่องจากโควต้า2ทีมไปขายเนี่ยบัตรส่วนนี้เหลือก็เลยตีกลับมาที่บริษัทจังหวะเดียวกันกับที่พิมรี่พายติดต่อมาขอซื้อบัตรจึงขายให้ในราคาปกติไม่ได้มีส่วนลดพิเศษแต่อย่างใด
อีกเรื่องหนึ่
ซึ่งพิมรี่พายก็ไปขายในกิจกรรมของเขาเอง
งคือเรื่องของการไปทานข้าวด้วยทางผู้จัดก็บอกไม่ได้มีนะไม่ได้มีการให้ไปทานข้าวอะไรกับแฟนคลับใดๆอ่านตามที่เขาโพสต์ใน Fresh Air Festival นี้เลย
อ๋อนี่ก็ไปติดตามอ่านต่อกันนะ
เรื่องดราม่าเนาะขอบคุณทุกข้อความที่ส่งมาคุยกันเดี๋ยวเราจะปิดท้ายด้วยความน่ารักของจิงโจ้เต้นเพลงว่าเอ๊ะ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 
โอ้โหสุดยอดเลยอ่ะรายการต่อไปข่าวเย็นไทยรัฐรออยู่ต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Block just like that.
Everybody just block it, everybody just like that.
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กัดสะบัดข่าว
แล้วมากัดกันให้สะบัดในทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์และดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง 32